คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณนั้นเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึก depressed ทุกครั้งที่เล่นเกมแนว RNG เดินไปตรงไหนก็เจอแต่คนที่ได้ออร่าเทพๆ ดูอย่างเจ้าหมอนี่ Exotic Apex 1 ใน 50 ล้าน Hyper Wall 1 ใน7ล้าน5แสน เจ้านูบสุดเพลีย โพไซดอน 1 ใน 4 ล้าน แล้วตัวกู เรช 1 ใน 128 นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย พระเจ้าไม่เคยเข้าข้างคนที่หล่อเท่และหน้าตาดีอย่างผมเลย ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะ join the club นะครับ ชมรมพระเจ้าไม่เข้าข้าง 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องสู้คุณผู้ชมต้องสู้ถึงจะชนะ ลูกกูร้องเพลงทำไม เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะได้ออร่าเท่ๆ โดยที่ไม่ต้องนั่งสุ่มพนันออนไลน์ตลอดทั้งคืน ผมแนะนำเกมนี้เลย Find the Auras เกมนี้นะครับจะเปลี่ยนจากการสุ่มออร่าพนันออนไลน์เป็นการหาออร่าแทน ถ้าเกิดคุณมีความมุ่งมานะมากพอ คุณสามารถที่จะเก็บออร่าเทพๆได้ทั่ว map เลยเว้ย นั่นมันอะไร พระเจ้านี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก Healing Aura เห็นไหม นี่เป็นออร่าแรกที่ผมได้คุณผู้ชม แล้วมันมีกี่ออร่าวะเนี่ย โคตรเยอะ ว้าวเป็นไง โคตรกาก ต้องขอโทษที่พูดตรงๆนะครับ แต่ว่ามันกากจริงเอาละ ได้เวลาเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นไฟออร่าคุณผู้ชม เริ่มเท่ขึ้นมานิดนึงแล้ว อย่างน้อยๆก็ดีกว่า Healing Aura ตะกี้นี้ ถ้าเกิดผมนั้นเป็นออร่า ผมจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ใช่ ผมจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แกคิดว่าแกนั้นจะซ่อนตัวจากฉันได้อย่างนั้นเหรอ Rain Aura วันนี้รู้สึกเศร้าจังเลย มันมีเมฆฝนขนาดใหญ่ก่อตัวอยู่บนหัวฉัน ฉันรู้สึกเศร้ามาก อันนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นDepressed Aura มากกว่านะครับ เอาละเจออีกอันหนึ่งแล้ว Smoke Aura คือมันเป็นควันเหรอ เอามาทำไมวะ เปลี่ยนเป็น Smoke Aura ไม่เท่เลยอะหยุดแอบเนียนนะหยุดแอบเนียน Energy Core Aura ไหนดูสิ ว้าวโอเค อันนี้เริ่มเท่ขึ้นมานิดนึงนะครับ จากคะแนนเต็ม 10 คุณผู้ชม ผมให้ไปเลย 5 นะครับ มันไม่ได้เท่ขนาด <laughs> แต่มันก็ดีกว่าไอสิ่งที่กูได้ที่ผ่านมา เฮ้ย แอบเนียนเหรอวะ Hacker Aura เฮ้ย เจ้าหนุ่มน้อย ใครคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ กูจะไปแฮ็กคอมมึง นั่งกดพิมพ์เลย ไม่ต้องแล้ว Holy Aura ออร่าที่แสนศักดิ์สิทธิ์ ไหนดูสิ มันศักดิ์สิทธิ์ยังไงวะ ไม่เห็นจะศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเลย Purchase Review Orlando Morano Thunder Aura สายฟ้าฟาด สายฟ้าผ่าอย่างนั้นเหรอ มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ในระดับ rare นะครับฉันโดนไฟฟ้าดูด นี่ไงซากุระออร่า อันนี้ต้นซากุระเหรอคุณผู้ชม ว้าวแป๊บนึงนะซากุระออร่าอยู่ตรงไหน ผมต้องพิมพ์หาอีกแล้ว ญี่ปุ่นน่ะ เฮ้ยนั่นมันอะไร โอ้ no ตกเลย ไม่เป็นไรนะครับผมได้โพไซดอนออร่ามา แถมได้แบชมาด้วย เฮ้ย อย่างนี้แสดงว่าต้องหายากดิวะ เฮ้ย mythical เลยนะเว้ย กูแปลงร่างเป็นโพไซดอนแล้ว ฮ่าฮ่าหยุดเดี๋ยวนี้เจ้าโจรร้าย แกจะต้องเจอตรีศูนย์ของฉัน มันคือตรีศูนย์แบบว่าไม่ใช่ แกจะต้องเจอหอกพิชิตความชั่ว ปักหัวใจของแก และนี่โพไซดอนจะเล่น obby โชว์เป็นไง very hard obby โอเค hard จริงๆด้วย Fountain เหรอ Fountain คือน้ำพุนะครับ น้ำพุออร่า มันเป็นยังไงวะ โอ้โห มันมีใครอยากเป็นน้ำพุโคตรกาก นี่ Elemental Aura เอาล่ะ เดี๋ยวผมลองเลื่อนหาดู Elemental Aura Legendary เลยเหรออู้เอาว่ะ อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง เดี๋ยวผมต้องผ่าน obby อันนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าปลายทางนั้นมันมีอะไรเว้ย เอาล่ะ ตรงนี้ผมว่าอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องกระโดดไปให้แบบถึงตรงนี้เลยนะ 3 2 1 โอเค โอเค สีมันแบบเนียนมากคุณผู้ชม ตากูลายหมดแล้ว ผมว่ามันต้องอยู่ตรงแถวนี้แหละ ออร่า ระดับหายาก <gasps> โอ้พระเจ้า Skibidi Bom Bom yes yes Universal เหรอ Mythical ระดับ Mythical อ๋อตกตายเลย <laughs> โอ้โคตรเท่เลยดิว่ะ พระเจ้าอิจฉาฉันละเซ่ดูพวกหนุ่มน้อยในระหว่างที่แกนั้นเล่นเกมแนวโซ RNG ไป กูนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่ม กูออกตามหาด้วยตัวเอง you know พวกแกมีสิ่งนี้หรือเปล่า มีเพลง dubstep มันๆแบบนี้ไหม แม่มันเท่เกินไปว่ะ ถ้าเกิดผมมีออร่าแบบนี้ใน sol's rng นะมึง ทุกคนก็ผมจะต้องลุมกรีดการ์ดให้กับผมเว้ยโอ้แล้วนี่มันแบบของแท้ no signal aura มันคืออะไรวะ No แป๊บนึงนะ no signal oh my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ toxic aura เดี๋ยวผมดูก่อน toxic aura นี่ legendary เลยนะ มันไม่ค่อยเท่เลยอ่ะโอ้ยตื่นเต้นจังเลย energy aura ผมเดาได้เลยว่าจะต้องเป็นอะไรที่กากมากคุณผู้ชม เพราะมันหาง่ายนะครับ particle aura อันนี้ maybe คุณผู้ชมแค่ maybe นะครับ แค่ maybe บางทีมันอาจจะเจ๋ง โอเคไม่เจ๋งอ่ะคุณผู้ชมมัน common อ่ะ ใครๆก็สามารถหาได้ แล้วพอกูใช้ออร่านี้ปุ๊บกูปีนขึ้นบันไดไม่ได้ด้วย ถือว่ากากเลยแหละ ข้างบนตรงนี้จะต้องมีออร่าเจ๋งๆซะแล้ว เอ้ย เจ้ากระต่าย แกนั่งทับเอาไว้อย่างนั้นเหรอ Time Aura ผมว่าจะต้องเป็นของที่ดีมากๆแน่เลย เอาล่ะ พิมพ์ไป Time Aura Rare เหรอคุณผู้ชม โอ้ โอ้ เอฟเฟกต์นี้ทำให้ผมนึกถึง Titan Clockman เลยนะ คือมันมีไอ้นี่อยู่ตรงด้านหลังไง เท่มาก Corrupt Aura ผมไม่รู้ว่ามันเท่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดมันหาง่ายๆ ผมไม่อยากจะโชว์แบบของที่มันหาง่ายๆแล้วว่ะ นี่ epic นะเว้ย เป็นไงล่ะ เฮ้ย เท่อยู่ เท่อยู่ ระดับ epic เลยนะ Life Aura ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกัน แต่ทำไมอันนี้มันเป็น rare วะ มันควรที่จะเป็น epic เหมือนกันดิ เฮ้ย Legendary Angel Aura อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ เจอกู เรียบร้อย Demon Aura ตรงกันข้ามเลย อันนั้นมัน Angel แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม ผมนั้นกำลังจะกลายร่างเป็นปีศาจ ปีศาจสุดเบียวในใจฉัน ผมไม่ยอมแพ้หรอก ผมคิดว่าบันไดนี้มันปีนได้ และ Angel ต้องอยู่ข้างบนตรงนี้ ประ ไม่ Hell Vortex เฮ้ย ทำไมชื่อมันเท่วะ ว้าว ว้าว เออว่ะ เออ ได้ได้ได้ ถ้าบ้านหลังนั้น มันคือปีศาจแล้วเราก็บ้านหลังนี้จะต้องเป็น Angel ผมมีความเชื่อว่าอย่างนั้น คุณผู้ชม เอาล่ะ เดี๋ยวเราใส่ออร่าธรรมดานะครับ ที่เราสามารถปีนได้ก่อน เฮ้ย มันแอบอยู่ตรงนั้นทำไมกูถึงมองไม่เห็นวะ Angel ชัวร์ๆประเรียบร้อยไม่ใช่ Uncommon Charge Aura คือ <laughs> เอาไปทำไมเนี่ย Shield Aura ชุดเกราะเหรอมันเกราะว่ะ Uncommon อันนี้คือ shield เหรอ แสดงว่าผมสามารถที่จะเดินลุยไฟได้หรือเปล่าวะ เฮ้ย เดินลุยไฟได้ หรือว่าจริงๆมันเดินลุยไฟได้อยู่แล้ววะ เป็นไฟ เอ้า มันเดินลุยไฟได้อยู่แล้วปะโถ เข้าไปข้างในได้ไหม <gasps> เข้าไปได้ โอ้อย่างนี้จบแล้ว กูเจอแบบของระดับเทพแน่นอน แอบซ่อนเอาไว้ Fallen Angel Aura ผมว่านี่แหละคุณผู้ชมครับ นี่เลย นี่จะเป็นสิ่งที่สามารถเอาไปอวดคนอื่นได้ Legendary เลยนะ Hell Champion เหรอ Hell Champion ชื่อมันเท่อะ นี่ Mythic คุณผู้ชม Mythical โอ้โห กูว่าตะกี้เท่กว่าวะ นี่ทำไมมึงเดินแบบแข็งๆอย่างนั้นวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเกมนี้มันมีทั้งหมด 110 ออร่าแย่แล้วกูยังเพิ่งตามหาได้แค่27 เองอะด้วยเวลา parkour time คุณผู้ชมด้วยเวลาปีนเขาแล้ว ผมคิดไว้ว่ายิ่งสูงของยิ่ง rare นะ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะขี้เกียจปีน แถวนี้มีไหม ต้องแบบซูมเข้าซูมออกนิดนึง เราต้องตามหานะครับ ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าเกมนี้นั้นมันชอบแอบเนียนอีโอ้พระเจ้าตรงนี้มีบันไดและรู้อะไรไหมกูกระโดดขึ้นไปไม่ได้ด้วย เยี่ยมไปเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆผมเจอหนึ่งใน secret ที่เขานั้นทิ้งเอาไว้คุณผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมนี่แหละนะครับ นี่จะเป็นหนึ่งในออร่าที่หายากมากๆ ข้างบนนี้ล่ะ บนนี้ไม่มีอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้ยังไงวะ ไม่เป็นไร เอาตรงนี้ก็ได้ Rage Aura นะครับ ออร่าแห่งความบ้าคลั่ง Mythic เลยเหรอ โอ้ โมโหและโกรธแค้น เป็นยังไงล่ะ กูมี Energy Ball ถึง 2 ลูกเลยนะ เอาจริงผมชอบนะครับ ผมมองว่าคนสร้างเกมเขาใส่ใจในรายละเอียดของเอฟเฟกต์ออร่าอะไรพวกนี้มาก คือมันเท่อะนะครับ โอเคล่ะ มันอาจจะไม่แบบเท่อลังการเหมือน sol's rng แต่รู้อะไรไหม แต่ผมคิดว่าเกมนี้นั้นเขามีคลาสนะครับเขามีคลาสจัดไป เฮ้ย ตรงนั้นมันลาวา ผมสามารถเดินบนลาวาได้หรือเปล่า Hell Aura เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปเก็บนะ ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน กูขอโทษฮึบ Glow Aura อย่างนั้นเหรอ แบบนี้ลองเปลี่ยนดูเลย Legendary นะเนี่ย เป็นไงล่ะ งั้นว่ะ Glow ดูดิ Uncommon โอ้พระเจ้า นี่มันกากมากอ๋อแล้วกูไม่สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนตรงนี้ได้ด้วย ว้าว เริ่มเล่น parkour ใหม่อีกแล้ว หลับตาคุณผู้ชมคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ได้ซื้ออะไรไปเลยแม้แต่น้อย ใช่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย สิ่งที่คุณเห็นนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา Star Aura แค่ชื่อก็เพลียแล้วกูไม่เปลี่ยนหรอก นะ ชื่อมันดูเพลียๆ Master Aura What do you mean Master Legendary กูกลายเป็นอาจารย์เรียบร้อย นี่เป็นเอฟเฟกต์สำหรับเฉพาะอาจารย์เท่านั้น เจ้าพวกลูกศิษย์เด็กหน่อยคนดู ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออร่านี้เอาละตอนนี้ผมขึ้นมาบนภูเขาไฟแล้วนะครับ สิ่งที่ผมเจอคือเอฟเฟกต์ที่แอบซ่อนไว้ตรงนี้ Meteor Aura ดูดิ ระดับ epic ไม่เห็นจะคุ้มค่าเลย หรือบางทีคุณผู้ชมแค่บางทีนะครับ ผมเจอถ้วยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวกระโดดลงไปเอาก่อน ก่อนที่ฉันนั้นจะลืม Madness Aura อันนี้ระดับ Legendary ฮึบโอ้โห ออร่าเพลงเมทัลเหรอวะ เฮ้ยเอาจริงนะเว้ยผมไม่เชื่อว่ามันจะมีแค่เนี้ยคุณผู้ชม อยู่ตรงลาวาไหม มันจะต้องมีถ้วยแบบสักถ้วยหนึ่งอะแอบอยู่ตรงลาวาคุณผู้ชม แต่เพียงแค่เรานั้นมองไม่เห็นเว้ย ผมไม่คิดว่าเราจะขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วมันไม่มีอะไรให้กูเลย แป๊บหนึ่ง มีอยู่ตรงนี้อันหนึ่งแอบอยู่ตรงปลายๆโอเคมีสองอัน เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน Heart Aura คุณผู้ชม สีแบบนี้แสดงว่าต้อง mythical แน่ๆ อีกอันหนึ่ง Phoenix Aura เอาล่ะ เดี๋ยวลอง Heart Aura และ Oh my god ทำไมมันมีเพลงแบบเพลงจีบสาว ทำไมมีเพลงจีบสาวด้วยวะ นั่นหนึ่ง Phoenix ฉันบินได้แล้วไอ้หนุ่มน้อย อะไรนะ นายมี rage อย่างนั้นเหรอ กูก็มี เพียงกูไม่อยากอวด พี่ไม่อยากจะโชว์อ่ะหนุ่มน้อย เอฟเฟกต์พี่เจ๋งกว่าเยอะ ฮะ ค้างเลยนึกกับค้างเลยเจอเอฟเฟกต์ระดับเทพของพี่ oh no ซามูไรออร่า มันคืออะไรวะแป๊บนึงคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปซามูไรออร่าก่อนฮึบกูแปลงร่างกันเป็นซามูไรโคตรกากแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับ มันมีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากๆ ไอออร่าที่อยู่ข้างบนนี้มันคืออะไร มันต้องเทพมากๆแน่เลย ด้วยความที่ว่าผมนั้นมี skill การ parkour ระดับเทพนะครับ และไม่เคย pay to win เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้ออร่านี้แบบ easy เลยด้วยความเทพในobby ของผม Oh my god guy what a skill look at this pure skill guys เฮ้ย กูติดอะไรของกูวะ โอเค อ้าว แย่ละ มันให้กูขึ้นตรงนู้น ไอ้เวรเอ้ยหุยถ้ำลึกแสนมืดมิด ว้าว ต้องมีอะไรแอบซ่อนในนี้อย่างแน่นอน คนสร้างเขาคงไม่สร้างออกมาโง่ๆหรอก ใช่ไหม นี่ไงล่ะ Crystal Aura Crystal Aura เฮ้ยทำไมมันเป็น common มันเป็น common ได้ยังไงอะเฮ้ย มันดูดีนะเว้ย มันไม่สมควรที่จะเป็น common อะคุณผู้ชมดูดิ ตอนนี้กูกลายร่างเป็นคริสตัลไปแล้ว โอเค here we go here we go Yes Raven Aura Raven Epic เออเฮ้ยฉันกลายเป็นนกไปแล้ว ผมกลายเป็นอีกาดำแสนน่ารักไปแล้ว เดี๋ยว กูได้ตรงนี้มาแล้ว แสดงว่าเราต้องไปตรงนู้นเหรอ ใช่ อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ The Sky Teleport โอ้ มันมีแบบนี้ตั้งแต่แรก โอ้ พระเจ้า แล้วกูจะแบบกระโดดนั่นทำแปะอะไรวะ ในเมื่อมัน teleport ได้ Storm Aura Don't care โห 3-4 อัน วางเรียงกันเพียบ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะแบบเป็นออร่าที่หายากละ ใครๆก็สามารถที่จะ teleport มาตรงนี้ได้อะคุณนึกออกว่า Crow อย่างเงี้ย ไม่เท่เลยอะใช่ไม่เท่เลยคุณผู้ชม Snowy อย่างเงี้ยโอ้แต่ละอันมึงเอ้ยนะ Space Crack Aura มันคืออะไรวะ เอาละผมขออนุญาตจบคลิปนี้ลงไปประมาณนี้ก่อน ผมหามาได้ 50 แล้วนะครับ ก็เกือบครึ่งแล้วแหละ ออร่าที่ผมชอบที่สุดเป็นออร่านี้นะ แล้วผมนั้นจะให้คุณเบลวาดออร่านี้เป็นการ clickbait ด้วยสำหรับใครคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันเป็นเกมที่ดีมาก อย่าลืมที่จะมาไล่หาออร่าเทพๆกันนะ